บุญรอดเทรดดิ้งและคุณสุรัตน์พิพัฒน์ชัยศิรินะครับ
อ่าเชิญครับ ครับ ครับเชิญครับได้มอบ
ตัวแทนจากสิงห์ขอนแก่นนะครับ
มอบเงินสดห้าล้านบาทนะครับ
ห้าล้านบาทครับขอเสียงปรบมือครับ
อ่านี่ครับคุณรอดนะครับห้าล้านบาทครับอยู่คู่ขอนแก่นครับมอบให้ผู้จัดการทีมครับท่านพงศักดิ์ตั้งวณิชกพงศ์นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เราก็มีของที่ระลึกอ่านะครับมอบให้
ของที่ระลึกครับผม มอบคืนให้กับผู้สนับสนุนเรานะครับ
นะครับตอบแทนขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับ ต่อไปครับพี่อัน
ต่อไปนะครับ เป็นตัวแทนจากบริษัท สาม เค ครับ
ครับผม
คุณสุพจน์ตันธนะครับผม
ขอเชิญครับอ่าครับคุณสุพจน์นะครับ
ขอเรียนเชิญครับ
สาม เค นี่มอบเงินสด หนึ่งล้านบาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่งล้านบาทครับ
ครับหนึ่งล้านบาทนะครับนี่ครับโอ้โห
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สาม เค อยู่กับเรามาสองปีแล้ว
ตอนนี้ก็สนับสนุนลิเวอร์พูลนะครับ
อ่าลิเวอร์พูลด้วยนะครับ
รับของที่ระลึกจากสโมสรนะครับ
ขอบคุณมากครับรับของที่รู้จักสโมสรครับผม ต่อไปครับ
ลำดับต่อไปเป็น เอ ไอ เอ ครับ
เอ ไอ เอ เชิญครับ
คุณวิทูลมหาปัญญาวงศ์
อ่าเชิญครับ
คุณวิทูลเนี่ยมอบกรมธรรม์นะครับสำหรับนักกีฬาสำหรับ
อ่า ครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่ทีมนะครับรวมทั้งแฟนคลับ
เจ้าที่ทีมแล้วก็มอบเงินสดอีกครับมอบเงินสดอีก
มูลค่าสี่สิบสาม ล้านบาทครับ
โอ้ครับแล้วก็เงินสดอีก
แต่วงเงินตัวนั้นหนึ่งล้านบาทครับผมแต่เงินสดครับหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทนะครับ ครับกรมธรรม์อีกสี่สิบสามล้านนะครับ
แฟนคลับไปเชียร์นักฟุตบอลเดินทางปลอดภัยอุ่นใจครับพี่โอ
ครับครับผมครับแล้วก็ ก็อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับขอบคุณมากครับท่านวิทูลนะครับต่อไปครับพี่อันครับ
ลำดับต่อไปคุณเยาวเรศพ่วงแสงนะครับจากศูนย์ออกกำลังกายฟิตเนสเฟิร์สนะครับ
อ่า
ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นถ้าอยากหุ่นดีหุ่น
มอบ
firm ต้องไปฟิตเนสเฟิร์สนะครับ
<laughs> เป็นวงเงิน
หนึ่งล้านบาทครับพี่โอ
หนึ่งล้านบาทนะครับเป็นมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ให้นักกีฬาขอนแก่นเอฟ ซีเรานะครับไปออกกำลังกายไปสร้างกล้ามเนื้อนะครับ
อ่าครับผม ใช่ครับไปรับคูปองฟรีได้นะครับอ่า
ได้เลยครับมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับ
มีโปรโมชั่นให้หนึ่งล้านบาทนะครับขอบคุณครับให้การสนับสนุนขอนแก่น เอฟ ซี
ลำดับต่อไปนะครับจากขอนแก่นไทยแลนด์นะครับ
ขอนแก่นไทยแลนด์
คุณกัลยาธีระกนกครับผม
ครับ
เป็นวงเงินมูลค่าห้าแสนบาท
ห้าแสนบาทนะครับทราบข่าวว่าติดจอย แอล ซี ดี
อยู่ที่ศาลหลักเมืองครับพี่โอ
ศาลหลักเมืองนะครับ
เราจะมีป้ายโฆษณาของขอนแก่น
เชิญครับ
เอฟซีนะครับ
เชิญครับผมครับก็โฆษณาขอนแก่น
กิจกรรมต่างๆได้เลยครับตลอดทั้งปีมูลค่า
เอฟซีใครผ่านไปผ่านมานี่เห็นหมดนะครับ
เป็น airtime ห้าแสนบาทครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้โหครับขอบคุณมาก ครับ ต่อไปครับ
ครับต่อไปนะครับเป็นตัวแทนจากโรงงาน เค ซี Metal Sheet หลังคาเหล็กตารถถังครับผม
ตารถถังโอ้นี่อยู่
โรงงานอยู่ขอนแก่นนะครับส่งทั่วประเทศส่งไปต่างประเทศส่งไปลาวด้วยครับ
อยู่ทางเลี่ยงครับ มอบเงินสดหนึ่งแสนบาทครับนี
คุณพัฒธิกาเจริ่ญกิจนะครับผู้จัดการนะครับ
ครับ จำหน่ายทั่วประเทศครับ
มอบเงินสดหนึ่งแสนบาท
อ่าเห็นรถถังคันใหญ่ๆครับเมทัลชีทแข็งแกร่งอย่างกับรถถังนะครับโรงงานอยู่แถวสายเลี่ยงเมืองนะครับ
ครับผม อยู่แถวบ้านผือครับพี่โอ
อ่าแถวบ้านผือครับ
นะครับโรงงาน
อ่าครับมอบของที่ระลึกครับท่านผู้จัดการทีมมอบให้ต่อไปครับพี่อัน
ลำดับต่อไปเป็น เค ที วี ครับ
เค ที วี
ขอเรียนเชิญคุณสุรัตน์ครับพิพัฒน์ชัยศิริ
สิริครับ
พี่อาครับ
เนี่ยอามอบเงินสดหนึ่งแสนบาท
ใจดีครับถ่ายทอด
เค ที วี
กิจกรรมของขอนแก่น เอฟ ซี
มาถ่ายทอดตลอดครับ
ตลอดครับทุก
เวลาซ้อมก็มาครับเวลาแข่งก็มาครับติดตามทีมขอนแก่น เอฟ ซี มาโดยตลอดนะครับ
กิจกรรมแฟนคลับที่เซ็นทรัลก็เอาทีมงานไปถ่ายทอดให้ขอนแก่น เอฟ ซี
ครับผมครับ
นะครับลำดับสุดท้ายนะครับเป็นยูบา
ยูบาโอ้นี่ครับ
วัยรุ่นชอบครับคุณพานุธีระพานุนะครับ
มอบหนึ่งแสนบาท
บาทเป็นเงินสดหนึ่งแสนบาทครับผม
บอกว่าแฟนบอลเราไปเที่ยวยูบาหมดหลายแสนแล้ว <laughs> นะครับแต่ก็ต้องไปอุดหนุนนะครับเพราะว่ายูบาอุดหนุนเรา
ได้ครับแล้ว
รับของที่ระลึก
นะครับ
ครับผม
ก็ ลำดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญท่าน
ดรพงศักดิ์ตั้งวณิชพงศ์นะครับได้กล่าวขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราแล้วก็กล่าวต้อนรับแฟนบอลครับ
นะครับที่กลับมา
ที่ได้ครับกลับมาเล่นในดีหนึ่งครับขอเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนฟุตบอลสโมสรขอนแก่น เอฟ ซี ที่รักและเคารพครับ ก็อยากเรียนว่าผมก็ห่างหน้าห่างตาหายไป หลายเดือนเหตุที่หายไปไม่ใช่เพราะอะไรนะครับก็เตรียมตัวลงรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นและต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนบอลชาวจังหวัดขอนแก่นและพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ได้ไปให้การสนับสนุนเลือกผมกลับเข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเป็นสมัยที่ห้าก็ถือว่าเป็นนายกที่ พรรษา มากที่สุดในประเทศไทยถึง
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับนี่นะครับคนของประชาชนครับ
พรรษาเยอะแต่ว่าอายุยังไม่เยอะนะครับนะครับไอ้ที่หายไปไม่ใช่หายไปเพราะอะไรนะครับไปเตรียมตัวลงรับสมัครและก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนก็อยู่เบื้องหลังของทีมสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี เรามาโดยตลอดนะครับก็ต้องกราบขอบคุณแฟนบอลกราบขอบคุณสปอนเซอร์ในวันนี้นะครับที่ได้ให้การสนับสนุนสโมสรขอนแก่น เอฟ ซี ถึงแม้ว่าเราจะตกชั้นลงมาจากไทยพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้เสียอกเสียใจอะไรเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับเราเป็นนักเตะต่างจังหวัดนะครับที่มีต้นทุนน้อยที่สุดหรือเรียกว่า low cost นะครับแต่เราก็ทำได้ดีที่สุดแต่ไม่เป็นไรนะครับตกลงมาดิวิชั่นหนึ่งเราจะมุ่งมั่นขึ้นไปสู่ไทยพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งให้จงได้
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการที่จะไต่เต้าขึ้นไปสู่ระดับไทยพรีเมียร์ลีกได้นั้นนะครับก็อยากกราบเรียนว่าในสโมสรในต่างๆของดิวิชั่นหนึ่งไม่ใช่หมูแต่ละทีมมีความพร้อมมีความเก่งกล้าสามารถดังนั้นนะครับสิ่งต่างๆที่จะทำทำให้พวกเราสำเร็จหนึ่งแฟนฟุตบอลที่จะมาให้กำลังใจพวกเราสองสปอนเซอร์ต่างๆที่จะมาให้การสนับสนุน นักฟุตบอลของเรา สาม นักฟุตบอลของเราก็ต้องมีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรในการฝึกซ้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานสโมสรผู้จัดการทีมนะครับ ผู้ โค้ชนะครับผู้ฝึกสอนต่างๆต้องมีความมุ่งมั่นนักเตะต้องมีความขยันอดทนในการฝึกซ้อม และที่สำคัญนะครับแฟนบอลชาวจังหวัดขอนแก่นต้องให้การสนับสนุนนะครับดังนั้นก็ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่ซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้ามาเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับจะมอบให้กับนักกีฬาทุกคนนักเตะทุกคนนะครับขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็รปภต่างๆที่มาให้การสนับสนุนมาดูแลความปลอดภัยให้กับเราวันนี้นะครับและขอให้สปอนเซอร์ทุกทุกทุกบริษัททุกทุกท่านนะครับที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนการ จัดการแข่งขันและการส่งเสริมให้นักกีฬาสโมสรฟุตบอลของขอนแก่น เอฟ ซี มีรายได้มีเบี้ยเลี้ยงในการฝึกซ้อมนะครับขอให้ท่านธุรกิจการงานของท่านจงประสบแต่ความประสบแต่ความก้าวหน้านะครับจงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยรวยอยู่แล้วขอให้ท่านรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับที่อนุเคราะห์สนามกีฬาแห่งนี้ในการแข่งขันโดยไม่คิดมูลค่าแม้แต่บาทเดียวค่าน้ำค่าไฟไม่ได้คิดแม้แต่บาทเดียวนะครับแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลสนามกีฬาก็ไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยงแม้แต่คนเดียวนะครับขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นและสปอนเซอร์ทุกรายด้วยครับ ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับได้ส่งกำลังใจให้ทีมสโมสรขอนแก่น เอฟ ซี ของเรานะครับมุ่งมั่นไปสู่ไทยพรีเมียร์ลีกให้จงได้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ท่านได้มากล่าวต้อนรับนะครับแล้วก็ยังมากล่าว ขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับพี่อัน
ก็วันนี้ณตัว